กูอยากเจอมากเลยส้มตำที่เผ็ดสลบ ตายอีหลีพวกเนี่ย ตากูจะไหล โคตรได้ฟีลเลย นี่แหละรสชาติแบบที่ตามหา
เฮ้ย คนกินข้าว โอ้โห พี่น้อง ข่อยบ่ได้ตื่นตาตื่นใจนำหยังดอก ข่อยตื่นตาตื่นใจนำกระเทียม
กับแป้ง
เออ แล้วก็ร้านนี้คือยูทูบเบอร์มาถ่ายกันเยอะมาก ทุกคนบอกว่าเพิ่นขายดี ฮอดบางมื้อ 300 ครก
แล้วขายครกนำติ
แม่น
แล้วบ่ได้ขายแต่ตำบักหุ่ง
อุ้ย แล้วขายครก ของพี่หนูเหรอคะ
ใช่จ้ะ เทียมจุกๆ
รู้แล้วว่าจุดเด่นของเขาคืออะไร เขาเอาอันนี้มาโรยแล้วมันน่ากินเนาะ พวกกระเทียม แล้วบรรยากาศคือได้มาก คุณซกเล็ก
ได้ยินว่าแบบว่าขายดีแฮงบ่คะ ได้ยินว่าส้มตำแบบว่ากี่ครกนะ
อ๋อ ดีอยู่ อันนี้ อันอยู่นี่ต้องกินตำหยัง ตำลาวเตี๋ย
แม่นจ้ะ ตำซั่ว
ตำซั่วลาวๆ นี่บ่
แบบแซ่บๆ เผ็ดๆ เลยจ้ะ
อ๋อ จ้า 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 ข่อยก็สิตำอีกอยู่ เจ้าสิข่อยจกออก ข่อยก็เอาเผ็ดสลบไปให้เจ้าก่อนนี่ล่ะ อันนี้เจ้าบอกว่าเอาแบบสลบตายเนาะนี่เนาะ เออ เจ้าบ่เอาเลี้ยงข่อยแน่นอน บ่ให้เจ้าตายคานี่ล่ะ แม่นเจ้าตายคาที่ เจ้าคือสิบ่ได้เอาเลี้ยงข่อยดอก คันเจ้าเว้าแบบนี้ เขาบอกว่าเอาเผ็ดสลบ ป้าใจก็เลยตำให้เขา เขาบอกว่าเขาแห้ง เอาไปนางงามเพิ่นว่าเอาสลบอันนี้ เพิ่นสิสลบคาหม่องแท้ๆ
มาจ้า ตำเผ็ดสลบแล้วสิเอายายอุ่มตายคานี่มาซั่น บ่ได้ตายยอดตำบักหุ่งเด้
ตายย้อนปาก
ปักหมุดร้านส้มตำพี่ใจค่ะพี่น้อง ก่อนสิญาติตำบักหุ่งไปขอเอาแบบ
สั่งตำอีหยังอีก เราถาม
ตำซั่วจ้า
ตำซั่วจ้า ใช้คือกัน ตลกคือกัน เอาตายคาหม่องเลยแม่
ก่อนที่จะกินส้มตำนะคะ นี่ ไก่ทอด โอ้โห โอ้ my god
อุ๊ย อันนี้เฮีย
ไก่ดีมาก นุ่ม เอา
อันนั้นน่ะลูกไก่นี่
คุณสุกเบเกอร์เผ็ดที่ทอด
สวัสดีจ้า
มันเป็นคนอินโทรเวิร์ตตัวพี่น้อง ฮะ คืออยากสิเบิ่งอันคลิปมันน่ะติดตามแล้วก็กดติดดาวพร้อมเทื่อนึง ยามคลิปมามันสิได้แจ้ง
เป็นไงเพื่อน
ได้ครับ เป็นแบบซดน้ำแห้ง ฟ้าเผ็ดสลบอีหลี
แต่หน้าตาคือแบบ
กูอยากเจอมากเลยส้มตำที่เผ็ดสลบ มันมีความเป็นแบบส้มๆ ลาวๆ นี่แหละรสชาติแบบที่ตามหา ไม่เห็นเผ็ดสลบเลย
รสชาติของพริกแห้งกับเปรี้ยวหวานน่ะ ถ้าเทียบความเผ็ดสลบอ่ะ บอกเลยว่าของเรา เราเผ็ดสลบได้อีก แต่ว่าอันนี้คือเลเวลกินปกติแบบไม่เอาชนะ แบบไม่เอาชนะคือกินได้สบาย
มึง กูว่าแล้วพริกแห้งมันสินำมา
มาบอก
ถ้าอย่าไปทอดพี่น้อง ถ้าอย่าไปทอด
ตำซั่ว อันนี้ดูเผ็ดสลบกว่าอีก
แม่คะ ขอขนมจีนเปล่านะจ้า
ร้านนี้รสเปรี้ยวหวานเผ็ดพริกแห้ง แซ่บถึงใจ
ตายอีหลีพวกเนี่ย
ป๊อปอายเอาดู
ตายเลย กูสิให้ ตากูจะไหล
ครับ เผ็ดสลบอีหลี ตายแล้วหมูนี่
ใส่เล็บแทนตะเกียบ โคตรได้ feel เลย
ก็ถือว่าอร่อยค่ะร้านนี้ ผู้ใดอยาก
อุ้ยเด็ดอยู่นะ
มาตำกะต้องมาเด้อร้านนี้ บรรยากาศได้ รถเข็นแบบบ้านๆ
แม่เจ้าบ่เอาเลี้ยงข่อยแน่นอน บ่ให้เจ้าตายคานี่ละ
จังไรก็เอาสากโขกหัวยายอุ่มปลาทอดกับไก่ทอดเขาดีมาก
ใช่ ทอดสดๆ ใหม่ๆ ทุกวัน
นักท่องเที่ยวหลายแฮง
นักท่องเที่ยวก็หลาย
สวนเสน สวนเสน
ทั้งจีนทั้งฝรั่ง
ร้านอยู่ที่แถวบางลำพู บางลำพูอ่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ วัดบวร
เลี้ยวซ้ายก็เป็นข้าวสาร
เฮ้ย คนกินข้าว